นะครับก็ก็เป็น
เป็นที่ดินเจ็ดไร่สองงานราชพฤกษ์ปากเกร็ดโอเค
ที่ดินเจ็ดนะ ครับ ก็ติดกับถนนราชพฤกษ์นะครับ แต่ว่าเข้าซอยประมาณสัก
ครับ
ร้อยกว่าเมตร
อืม
ครับก็อยู่ใกล้กับ community mall ต่างๆนะครับติดกับโรบินสันอยู่ใกล้ไทยวัสดุแล้วก็มีหมู่บ้านเยอะเลยครับ
เกี่ยวกับหมู่บ้าน หมู่บ้านเลยนะ
หมู่บ้านก็ครบทุกแบรนด์นะครับนะทั้งคาซ่าทั้งแลนด์แอนด์เฮาส์ทั้ง
ครับ
เอ พี ก็มีครับ
อืม
แสนสิริครบอะครับพระสอนก็กำลังขึ้นใหม่อยู่
อืม
ก็เป็นที่ที่มันมีเชื่อมกับถนนได้สามเส้นเลยนะครับ ทั้งราชพฤกษ์ชัยพฤกษ์แล้วก็สามสี่ห้า
อืม
ก็อยู่ใจกลางพอดีนะครับ ก็ตรงนี้ก็ที่เล็งๆไว้ก็เหมาะกับการพวกสร้างอพาร์ตเมนต์รีสอร์ทหรือไม่ก็แบ่งแปลงขาย แต่จากที่มี feedback กลับมาที่คุยมาแล้วเนี่ยก็เคย คุยกับนายทุนบางคนที่ว่าจะทำแบ่งแปลงเนี่ยราคาค่อนข้างตึง ราคาจะไปค่อนข้างยาก เพราะว่าที่จัดสรรย่านนี้ก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณสักแสนต้นๆ ถ้าเกิดราคาทุน แปดหมื่นกว่าบาทเนี่ยมาพัฒนาแล้วเนี่ยมันจะทุนจะค่อนข้างสูงจะเหลือน้อยลองวัดกันใหม่ก็จะแบ่งเป็นสองแปลง
ไม่คุ้ม
ตรงนี้ก็จะเป็นสองไร่ครึ่ง
อืม
นะครับนี่จะเป็นประมาณสี่ไร่
ก็คือปัจจุบันเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้สี่ไร่กว่าเนี่ยมันมันหนึ่งโฉนดใช่ไหม
ปัจจุบันนี้ก็คือโฉนดเดียวเลยเจ็ดไร่เนี้ยใช่ใช่ก็
กี่โฉนดโฉนดเดียวเนี่ยทั้งหมดเขาต้องการแบ่งซอยครึ่งเป็น
ก็ต้องถูกแบ่งก็ต้องยอมเสียที่ดิน
ต้องเสียเสียที่ดินสาธารณะไปถูกไหมถ้าเสียไปนี่ประมาณกี่วาครับ
ใช่ครับ จะเหลือเนื้อที่จริง สามร้อยตารางวาครับ
สองร้อยตารางวาก็โอเคเพื่อเพื่อสร้างมูลค่าที่ดินสองแปลงนี้
ครับ
นะครับ
เคยได้คุยเขาจะแบ่งแปลงตรงนี้สองไร่ใช่ไหมครับ จะแบ่งไม่ให้ไม่ให้เข้าจัดสรรก็คือจะอยู่ที่ประมาณได้สักแปดแปลง
อืม
ก็ราคาค่อนข้างตึง ก็กำลังคุยกับเจ้าของที่ให้ปรับลงมานิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันต้องอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นหรือหกหมื่นถึงจะพัฒนาได้คุ้ม
อืม
ก็กำลังคุยอยู่ครับ แต่ว่าแปลงนี้ค่อนข้างใหญ่ อาจจะต้องหานายทุนใหญ่ๆหน่อย ผมก็ไปประเมินที่ข้างเคียงกันมาก็ใช่ไหมครับ
อืม
มีแปลงนี้ครับที่บอกขาย แปลงนี้
ครับ
นี่เขาขายวาละห้าหมื่น
อืม
ก็ติดกันนี้ก็ห้าหมื่นนะครับ แต่ว่าของเขาเนี่ยต้องไปจุดกลับรถ
อืม
ไปจุดกลับรถก็คือเขาก็ มี connect ได้แค่เส้นเดียว เส้นราชพฤกษ์แต่ว่าที่ของเราเนี่ยมันทั้งราชพฤกษ์ไปตรงนี้ก็ชัยพฤกษ์ไปตรงนี้ก็สามสี่ห้าก็เลย เดี๋ยวอาจจะขอปรับเขาแหละ แต่ว่าอ้างอิงว่าตรงนี้เขาขายห้าหมื่นผมโทรไปเช็คนะครับ เขายืนพื้นที่ห้าหมื่น แล้วก็ไปอีกนิดนึงตรงนี้ก็ห้าหมื่นเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะว่าจะลองคุยกับเจ้าของที่ว่าลองลองลดมาอยู่ที่สักเจ็ดห้าก่อน
เหตุผลที่ต้องการแบ่งแปลงเป็นสองโฉนดจนอีกโฉนดสี่ไร่กว่าโฉนดสองไร่กว่าเหตุผลเพราะอะไร คิดว่าขายง่ายขึ้น
คือด้วยโฉนดมันเป็นดั้งเดิมอะครับ
ก็ใช่ไง
ครับ
ที่ตอนนี้มันมันประมาณหกเจ็ดไร่ถูกไหม
เจ็ดไร่ครับ
ที่ก็จะแบ่งครึ่งเพื่อคิดว่าขายง่ายขึ้น
ใช่ความคิดผม
ทำไมไม่คิดว่าขายยกแปลงง่ายกว่า
มันมูลค่ามันสูงผม แต่ว่าตอนขายก็จะเสนอขายยกแปลงอะนะครับ
เออ
แต่ก็เป็นช้อยให้กับ
แต่ไม่เป็นไรก็แบ่งโฉนดถ้าขายยกแปลงก็มีค่าก็ขายสองโฉนดนั่นแหละนะครับ
ผู้จะซื้อ อืม มันมีคนมาถามว่าที่จริงเท่าไหร่เขามาดูหน้าที่จริงแล้วมันไม่ตรงโฉนดไงครับ ผมก็เลยบอกเขาไปว่ากำลังทำการ
รังวัดไปเลย
แบ่งเยอะรังวัดใหม่อยู่ครับ
รังวัดใหม่ยังครับ
รังวัดนะครับแต่ว่ายัง
ทำเรื่องไปยังทำเรื่องไปยัง
ทำแล้วที่ดินมาแล้ว ปรากฏว่าหาหมุดเจอหมุดแค่อันเดียว
เออ
อ่าเดี๋ยวอีกอีก
เจอหมุดเดียว
อีกสัก เดือนหนึ่งครับค่อยไปรังวัดกันใหม่ เพราะว่ามันติดสาธารณะเยอะ
อืมอืม
นี่ก็ติดคลอง
นี่มันที่โบราณเลยเนี่ย
ที่เก่าแก่เลยครับ
เก่าแก่เลยที่โบราณบุตรหายที่โบราณเลย
ชื่อเจ้าของโฉนดจะเป็นอำแดงอยู่เลย
โอ้สมัยรอห้ารอหกเลยนะ
ครับ ก็ทำเลดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านพัดสอนขึ้นใหม่เลย ตรงนี้ก็เป็นคาซ่า ก็รายล้อมไปด้วย
ทางเข้าสองเลนเป็นดินดำ
ทางเข้านี่นะฮะ
เออ
อันนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้เจ้าของที่เขาเว้นไปให้ได้เก้าเมตรนะครับ
ไม่ทางเข้านี่ไง
เพราะว่าตรงนี้เป็นที่เขา
อืม ขยายได้เก้าเมตรเลยใช่ไหม
เขาจะกินเขตไปใช่ครับ ก็ให้กว้างๆ
โอเค